สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม อ่าเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เข้าสามฮานอยนะ ฮานอยเฉพาะกิจหนึ่งแปดสองสามแปดเมื่อวานให้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับฟันสองนอกจอสองแปดแปดสอง นะเข้าแบบเน้นๆเลย หวยฮานอยปกติหกเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเมื่อวานให้เจ็ดกับห้าฟันเจ็ดนะ อืมเจ็ดเจ็ดไม่มีเสียดาย ไม่ได้จับเลขเบิ้ล อ่าได้ได้เก้าห้านะเก้าห้าห้าเก้านะอยู่อยู่ในหกคู่อยู่นะ นะอยู่ในหกคู่อยู่ เก้าห้าห้าเก้า เลขเด่นมาบนล่างเลย หวยฮานอย วี ไอ พี สองเจ็ดเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเมื่อวานให้เจ็ดกับแปดฟันเจ็ด จอเข้าอยู่นะสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะเป็นตัวกัน เมื่อวานนี้เหมือนจะออกแต่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่นี่แหละ เจ็ดเจ็ดไม่มีครับผมนะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ด อ่ะพิเศษนะครับหกหนึ่งสี่เจ็ดสี่เมื่อวานให้สองกับหนึ่ง ฟันสองนะ ฟันไม่ถูกเลยนะ ฟันสองมาหนึ่งหนึ่งสี่ไม่มี หนึ่งสี่เจ็ดสี่ อ่ามีแต่เจ็ดสี่กับเจ็ดเจ็ด เมื่อวานเนี่ย สำหรับเลขเด่นนะครับมา มาหมดทุกหน่อยจอเข้าสามห้าหน่อย เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผมนะ ตามกันต่อ ฮานอยแรกครับผมเฉพาะกิจวันนี้เด่นก็จะเป็น แปดนะให้แปดกับเก้า แปดกับเก้านะครับก็จะมี แปดสี่แปดห้าแปดหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้าตามด้วยเก้าหนึ่ง ตัวกันนะครับก็จะมี แปดศูนย์เก้าศูนย์ แปดหก แล้วก็เก้าหกนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ก็ขอให้มาอีก นะขอให้เข้าอีก ตัวฟันนะเป็นเลขแปด คงไม่มาแปดสองแปดสามตัวเดิมนะ เป็นแปดนะครับก็จะมีแปดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดหนึ่งแปดห้าแปดสี่แล้วก็เก้า เก้าห้ามา อ่ะเก้าห้านะครับผม สำหรับหน่อยแรกเฉพาะกิจนะครับก็ จบจบไปแล้ว นะต่อไปก็จะเป็น ฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษ อ่ะพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็น วันนี้ก็จะเป็นสี่มาสี่กับห้ามา สี่กับห้านะครับก็จะมี อ่ะสี่เก้าสี่ศูนย์ สี่สอง ห้าเก้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าสอง ตัวกันนะครับก็จะมี สี่แปด ห้าแปด สี่ เอาห้าสามกับห้าเจ็ดเลย ฟันห้านะครับก็จะมีห้าเก้า ห้าเก้าสี่เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ห้า สองนะครับผม ห้าเก้าสี่เก้าห้าศูนย์ห้าสองนะ ฮานอยพิเศษนะครับก็ จบไปแล้วครับผม ขอให้มีสี่กับห้ามานะขอให้เจาะเข้าวันนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ก็จะเป็นหวยฮานอยปกติครับผม ปกตินะครับก็สี่กับห้าครับผมนะ สี่กับห้านะครับก็จะมี สี่เจ็ดสี่แปด สี่เจ็ดสี่แปดสี่หก ห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าหก กันนะครับก็จะมี สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่เก้าครับผม สี่เก้าแล้วก็ห้าสามนะคงไม่มาห้าเก้าตัวเดิมนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผมสี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าหก ขอให้มีขอให้มาครับผมสำหรับ หวยฮานอยปกตินะก็ สี่กับห้านะจบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอย สุดท้ายเนาะ สุดท้ายละ วี ไอ พี ครับผม ขอให้มีสองกับหนึ่งมา สองแปดสองเก้าสองห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งห้าครับผม กันนะครับก็จะมี สองสี่ สองหกสองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์ เน้นที่สองเลยครับผมนะ ขอให้มีสองมาครับผม ตัวเน้นก็จะมี สองแปดสองเก้าสองห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้า สองแปดสองเก้า สองห้าหนึ่งเก้าเนาะ อีกตัวหนึ่งนะหนึ่งห้า อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรแยกน้อยต่อไปมาดูตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข สี่นะ อ่ะสี่ห้า แล้วก็เก้านะครับผมนะพี่พี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขสี่เลขห้าเลขเก้าได้เลยครับผมสามฮานอย พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะ อยากจะจับนอยเฉพาะกิจก็ได้นะบางทีก็มานอยเฉพาะกิจเหมือนกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ